มาเด้อ สวัสดีครับ ก้อยไข่มดแดงมื้อนี้น่ะ ช้างมาวังเงินหัน โอ้ รุ่นได้บัด เต็มห้องอันเนี้ย แรกมาคิดโคเลยเหรอ
นี่ไข่มดแดง
มาคิดโคก่อน
นี่ ไข่ยังออกมา ยังออกมา
โอ้ เผ็ดเด้ เผ็ดแฮงอยู่เด้ ชูรส ชูรสขาดไม่ได้เลย ชูรสนะ ขาดไม่ได้ก็แม่นชูรสนี่แหละ
ไข่มด ไข่มด ไข่
ไข่มดครับ ไข่มด ไดมอนด์บอกไข่มดครับ ไข่มด แล้วก็ข้าวโพดอันนี้ ข้าวโพดเฮาเสิร์ฟโบงพูนๆ ไปเลย โคโบงพูนๆ ไปเลย น้ำปลา รอบก่อนนั้นเค็ม เฮ็ดรอบก่อนนั้นเค็ม นี่มันหลายอยู่พอดีซ้ำนี่ ปลาแดก ฝาแดง เสิร์ฟไปพอหอม จนได้บิดโคตรเสิร์ฟปลาแดกอะ อยากปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนี้มาดิ เบอร์ผัก เบอร์ผัก ผักบัวหัวหอมบาดนี้ ผักบัวหัวหอม นี่ผักบัวนี่ เอ้ย ไม่ใช่ หอมซี่ เว้าผิด <laughs> หอมซี่ครับ หอมชี หอมชี ปลูกเองกินเองครับ หอมซี่กะ ปลูกเองกินเองไปเลย หอมซี่นั่น นี่หอมหัวแดง หอมหัวแดง หอมหัวแดง จะจักหอมหัวพอ สองหัวพอ โอ้ ก็เอ็ดหาย <laughs> คักกะ แล้วก็ล้นได้เต็มถ้วยอะยะอยู่บาดนี้ โอ้ย ขังดี โอ้ย โอ้ ขลุ่นยะเลย ใส่นี้ ใส่นี้ ขออนุญาตซื้อหม้อขลุ่นเด้อ น้อยโพด อาการ ชิมก่อนบาดนี้ พอดี มื้อนี้มีเข้ม